สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลาลีกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไมก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาร์เซโลนาคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตี 1ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดีไมกาซอนมอก ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเคซุสคิวมันซานซาโน และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไมก้าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านไมก้าทีมยังมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ โดยจะขาดทั้งอิบานกูเอยา ปาโบลมัฟเฟโอ โทนี่ลาโต อับดอนปราด และทาคุมะอาซาโนะซึ่งยังไม่พร้อมลงสนามแต่ส่วนที่เหลือก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากนัดล่าสุด เป็นแกนหลัก โดยดานี่โรดริเกซกับไคลาริน จะรับหน้าที่ล่าตาข่าย ขณะที่ซามูคอสตาและมานูมอลาเนสคุมเกมแดนกลาง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาร์เซโลนากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านบาร์เซโลนาทีมยังคงไม่มีโรนัลอาราโค อันเดรสคริสเตนเซน มาร์คเบอร์นันและอันซูฟาติที่ยังบาดเจ็บอยู่แต่ข่าวดีคือ ไม่มีผู้เล่นเจ็บเพิ่มจากเกมล่าสุดทำให้ทีมเตรียมจัดชุดที่ดีที่สุด ลงสนามโดยกาบี้จะทำหน้าที่บัญชาเกมแดนกลางส่วนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นตัวความหวังในเกมรุก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไมก้าจะมาในระบบ 4-4-2 นำทีม โดยโดมินิก กรีฟ มาเตอูโมเร อันโตนิโอราอิโย มาตินวานเยน โยอันโมฮิกา โรเบิร์ตนาบาโร ซามูคอสตา มานูมอลาเนส เซกิดาเด ดานี่โรดริเกส ไคลาริน บาร์เซโลนาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยอิกนาซิโอ เปนยา ชูคุนเด เปาคูบาซี อิยิโก มาติเนส เคราดมาติน กาบี ปาบนตอเร ลามินยามาน เปตริ ราฟินยา โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไมก้าชนะ 0 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 7 ประตู บาร์เซโลนาต้องเร่งเรียกฟอร์มเก่งกลับมาหลังจากฟอร์มแผ่วไปในช่วงหลังที่แพ้ถึง 2 จาก 3 นัดล่าสุด และยังไม่ชนะใครในช่วงนี้อย่างไรก็ตามฟอร์มนอกบ้านของบาร์ซ่ายังดูน่าเชียร์อยู่บ้าง โดยตลอด 4 นัดเยือนล่าสุด พวกเขาแพ้เพียงครั้งเดียว และยังเคยบุกชนะเรอัลมาดริด 4-0 มาแล้ว ส่วนไมก้าแม้ผลงานดูดีขึ้นจากการชนะ 2 เกมติดแต่ต้องยอมรับว่าชัยชนะเหล่านั้นมาจากการเจอทีมท้ายตาราง ซึ่งเทียบคุณภาพกับบาร์เซโลนาไม่ได้อีก ทั้งไมก้าเคยพ่ายคาบ้านต่อทีมใหญ่อย่างแอตมาดริดมาแล้ว ดังนั้นเมื่อดูจากภาพรวมบาร์ซ่าที่มุ่งมั่น และหลังพิงฝาน่าจะบุกมาเก็บแต้มสำคัญในเกมนี้ เปอร์เซ็นต์ที่ไมก้าจะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่บาร์เซโลนาจะชนะอยู่ที่ 65%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไมก้าเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนาไปด้วยประตู 1-3 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ